สวัสดีครับ เอ เอ็น Studio ครับผม channel ของคนรักเครื่องเสียงบ้านๆเครื่องเสียงรากหญ้านะครับ ก็มาทำการอัปเดตอุปกรณ์เครื่องเสียงนะครับให้กับพี่ๆน้าๆได้รับชมรับฟังเหมือนเดิมนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นมิกเซอร์นะครับมีหลายรุ่นหลายแบบนะครับผมเป็นมิกเซอร์สินค้าใหม่มือหนึ่งทั้งหมดเลยนะครับ ก็จะมีแบรนด์ของ เอ วัน สองรุ่นแล้วก็ เอ็ม บี เอ สองรุ่นนะครับผมเดี๋ยวผมพาไปชมกันครับผม เริ่มจากตัวเล็กสุดเลยนะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็น เอ็ม บี เอ รหัส เอ แปด นะครับผม เป็นมิกเซอร์ Input ไมค์หกช่องนะครับ ฟังก์ชัน หลักๆนะครับผมสามารถเล่นบลูทูธเชื่อมต่อบลูทูธได้ เล่น ยู เอส บี ได้นะครับผมแล้วก็มีเอฟเฟกต์แท้ในตัวนะครับเป็นมิกเซอร์ที่ใช้กับไฟรถยนต์ได้นะครับผมใช้กับเครื่องเสียงรถยนต์ได้นะครับใช้ในรถได้นะสำหรับมิกเซอร์รุ่นนี้ Input ไมค์ทั้งหมดหกช่องนะครับ นี่ก็เป็นมิกเซอร์ขนาดเล็กแต่ให้น้ำเสียงดีอีกหนึ่งรุ่นนะครับตัวนี้ ตัวนี้ก็ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทรวมส่งนะครับเก็บเงินปลายทางได้เลยนะสำหรับมิกเซอร์รุ่นนี้ นะครับผม เอ็ม บี เอ เอ แปด นะครับเอฟเฟกต์แท้ เสียงดีๆนะครับ Input หกไมค์นะครับ ผมอ่ะขยับมาตรงนี้นะครับผมก็จะเป็นมิกเซอร์ของ เอ วัน นะครับผมตัวนี้ เอ วัน เอ เอ็กซ์ แปด นะครับตัวนี้ก็ฟังก์ชันหลักๆก็สามารถเล่นบลูทูธ ยู เอส บี เอช ดี card นะครับผมแล้วก็บันทึกเสียงลงแฟลชได้ได้นะครับผมตัวนี้ Input ไมค์ทั้งหมดแปดช่องนะครับ ข้างละสี่นะครับผมตัวนี้มี อี คิว ปรับนะครับ แล้วก็เอฟเฟกต์แท้ในตัวเหมือนกันครับผมตัวนี้เอฟเฟกต์แท้นะฮะสินค้าใหม่มือหนึ่งทั้งหมดเลยนะครับผมสำหรับมิกเซอร์ นะฮะเป็นมิกเซอร์เสียงดีอีกหนึ่งรุ่นนะครับของ เอ วัน นะครับ Input ไมค์ได้ทั้งแปดช่องเลยนะครับผมราคาก็อยู่ที่ สองพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ตัวนี้ สองห้าเก้าศูนย์ นะครับผมรวมส่งเก็บเงินปลายทางเลยนะครับนานาท่านใดสนใจก็สามารถสอบถามสั่งซื้อได้นะครับ เดี๋ยวมาดูตัวนี้กันบ้างครับผมตัวนี้ก็จะเป็น มิกเซอร์ของ เอ วัน ครับผมรหัส เอ็ม เอส สิบ นะครับ ขนาด Input ไมค์ตรงนี้แปดช่องนะครับผม Input ไมค์แปดช่องแล้วก็จะมีแยก ตัวนี้เป็น mono ให้อีกสองนะครับผม นี่ ก็จะเป็นสิบช่องนะครับผม อ่า เอ วัน เอ็ม เอส สิบ นะครับตัวนี้ก็ฟังก์ชันหลักๆสามารถเชื่อมต่อบลูทูธ เล่น ยู เอส บี ได้นะครับผมตัวนี้ก็มี อี คิว ปรับในตัวนะครับ นี่เลยนะครับผมพี่ๆนาท่านใดที่กำลังมองหามิกเซอร์เอาไปใช้งานนะครับผมตัวนี้ก็เอฟเฟกต์แท้นะครับเอฟเฟกต์แท้เก้าสิบเก้าโปรแกรม เก้าสิบเก้า ดี เอส พี นะครับผมสำหรับเอฟเฟกต์ในตัวนะครับผมสำหรับ เอ วัน เอ เอ็ม เอส สิบ ตัวนี้นะฮะ ส่วนราคามิกเซอร์รุ่นนี้นะครับผมอยู่ที่ สามพันเก้าร้อย บาทนะครับ เป็นมิกเซอร์เสียงดีอีกหนึ่งรุ่นนะครับผมของ เอ วัน นะครับผมขนาดใหญ่นะครับ ขนาดใหญ่ สิบ ช่องนะครับผม ตัวนี้ก็จะเป็นมิกเซอร์ของ เอ็ม บี เอ รหัส อี แปด นะครับ เป็นมิกเซอร์เอฟเฟกต์แท้ในตัวเหมือนกันครับผม ฟังก์ชันหลักก็สามารถเชื่อมต่อบลูทูธเล่นบลูทูธได้เล่น ยู เอส บี ได้นะครับผม มีเอฟเฟกต์แท้ในตัวนะครับ เป็นมิกเซอร์ขนาด แปด ช่องไมค์นะครับผม เอ็ม บี เอ อี แปด นะ ตัวนี้สัญญาณจะอยู่ด้านหลังนะครับ สัญญาณจะอยู่ด้านหลัง นี่ ตัวนี้ก็นะครับผมสำหรับมิกเซอร์รุ่นนี้ราคาก็อยู่ที่ สี่พันสามร้อยห้าสิบ บาทนะครับ รวมส่ง เก็บเงินปลายทางได้นะครับผมสำหรับสินค้าที่ร้านนะฮะสนใจสินค้าตัวไหนก็ลองสอบถามกันเข้ามาได้นะครับ เบอร์โทรก็ ศูนย์ หก ห้า สาม สาม หก สี่ สอง หก เก้า นะครับผม มิก เอ็ม บี เอ เอ แปด ตัวนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ มิกเซอร์ เอ วัน เอ เอ็กซ์ แปด ตัวนี้ราคาอยู่ที่ สองพันห้าร้อยเก้าสิบ นะครับ ด้านนี้ก็จะเป็น เอ วัน เอฟ เอส สิบ สามพันเก้าร้อย บาทนะฮะ ตัว เอ็ม บี เอ อี แปด ตัวนี้อยู่ที่ สี่พันสามร้อยห้าสิบ บาทนะครับ เป็นมิกเซอร์เอฟเฟกต์แท้ทั้งหมดเลยนะครับผม มีเอฟเฟกต์แท้ในตัวนะครับ ไม่ไม่ต้องไปต่อเอฟเฟกต์นอกนะครับผม ผมเป็นสินค้าใหม่มือหนึ่งทั้งหมดนะครับ ไม่ใช่มือสองนะครับ สินค้าแกะกล่องประกันศูนย์หนึ่งปีนะครับผม ท่านใดสนใจก็ลองสอบถามกันเข้ามาได้ครับผม เอ เอ็น Studio N Sound ระบบเครื่องเสียงบ้านๆราคารากหญ้านะครับผม ศูนย์ หก ห้า สาม สาม หก สี่ สอง หก เก้า สำหรับคลิปนี้ขอจบการรีวิวไว้เพียงเท่านี้นะครับผม สวัสดีครับ